A origem da caipirinha remonta a mil novecentos e dezoito em São Paulo, onde era oferecida como bebida medicinal contra uma epidemia de gripe espanhola. A base principal da caipirinha é a cachaça.
อุ้ยเอาไงเออ
นี่ เอางง
เอาให้งงเอาให้งงเลย
งงกันดีด้วยงงนี่งง
<laughs>
งงคือแบบว่าอยากเห็นน่ะว่าจะแน่สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ เออเห็นเห็นอาต๋องแทงไม่เคยหกแดงหมดเลย
เออ เออคือ
ไม่เท่าไหร่ละ
ไม่เท่าไหร่
เออ
โอ้กันด้วยโอ้โหโคตรใจร้ายเลยโอ้โห
ออกกันด้วย <laughs>
โอ้ดูขาว
อ๋อไม่ใช่อันนี้ทำตามหน้าที่
โอ้ โห
เขาเห็นเด็กหลาลีเหนียว
อ๋อ
โ
โอ้โห
อุ้ยแรงลงแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรฮะ โอ้โห
เอาละหนูลุย
ทำเหมือนทำเหมือนนะ
เอาละ
อ่ะไม่เห็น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 
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นเห็นไหมไม่เคยเห็นไหม
ไม่ไม่เห็น
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นต่อต่อต่อไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่ไม่เน็ตมันกระตุกเน็ตมันกระตุกเน็ตมันกระตุก
อ๋อเด็กกระตุก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ลูกลูกมันตกล่องหินพอดีฮะ
ใช่ใช่ใช่ เอ้
เอ้
ย
ย
หมดเวลายังหมดเวลายัง
อย่า
หมดเวลา
อย่า ทางแดงอีกทีได้ไหมฮะ
น้ำเงิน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 
ลุยลุยน้ำเงินลุยลูก
ลุยเลย
น้ำเงินน้ำเงินครึ่งใบ
แทงแดงหลุมกลางก็ได้ไป
ยืนจนหมดเวลาไปเลย
เออ ก็สระบุรีก็อย่างนี้แหละ
เออเออ
ขวัญเออเออ
อ๋อ
หนูหนูแป๊บนึงครับ
ช่วยทุกอย่างเลยอ่ะ
เอ้ผมก็เห็นเชือกน้องเขาดีๆอยู่ไม่เหรอ <laughs> ไม่ดึงออกเฉยเลยคุณนี่แต่บ้า
หลังแดงหลังแดง
น้ำหนักเป็นไง
หลังแดง
น้ำหนักเป็นไง
หลังแดงหลังแดงนี่แน่
นี่ไงล่ะ
ไม่เห็นน้ำเงินด้วยไม่เห็นน้ำเงินด้วย
เอ๊ตื่นเต้นแล้วไงก็ตื่นเต้นแล้วไงอย่ามั่วสิปะโถเลงไม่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 ลงแทงต่อเลยครับถูกแล้วใช่ใช่ใช่
ไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงไม่ลง
ฟุกไม่เอากัน
ไม่นับฟุกไม่นับนะฟุกไม่นับนะ
ฟุกไม่นับแต่เป็นแพ้
จริงจริงฟุกควรให้ฟาวเลยซ้ำ
อืม
นี่รูปเกมครับรูปเกม
อันนี้
สระบุรีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ สระบุรีอย่างนี้ตีชึ่งดี
อืม
แทงยังไงดีวะ แทงชนะก็โดนด่า
เหมือนจริงเหมือนจริงๆนะสระบุรีนี่จะต้องแบบยืด เป็นเป็นแบบว่าในสายเลือดใช่ไหมแจ็ค
เตรียมตัว
เตรียมตัว
ระวัง ไป
อืม
การนี้ก่อนนี่หลอกให้ใช้เล็กไง
วางลูก
เขียวเขียวได้
เอาละ
เอาละ
เอาแล้วจัดจานเลยขวา
ขวานู่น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 เลยใกล้หลุมแล้ว
ลูกลูกข้างเขียวใช่ไหม
ลูกใกล้หลุมนู่น
อ๋อลูกใกล้หลุม
อย่าเพิ่งดิลูกคิวอยู่
อ๋อ
นี่มาหมดเลยพาดคอยเข้ามา
ทั้งภาสกร ทั้ง
อันนี้อันนี้รวมเบอันนี้รวมเบ
โอ้ นัชชา โอ้ย ดุ้งดิงี้ดุ้งดิ
รู้สึกไม่มีอะไรเชียร์พี่ต๋องเลย ดูแล้วเขาไม่ตั้งไม่ไม่ได้ยินพวกเองด้วยนะ
กันไปก่อน
นี่เป็นไงเอาเงินบัง
หนึ่งหนึ่ง
เอาสี
อะไรนะหมดเวลาอ๋อยัง
ยัง
โอ้ยังจะวางสนุก เกือบ
ชมพูง่ายกว่าชมพูก็ได้ลูก
คิดก่อนคิดก่อนเออคิดก่อน เหมือนข้อสอบ
สระบุรีสระบุรีจริง
เหลือกี่นาทีครับ
ลูกไหน
เออเหลืออีกหกนาทีครับไม่เป็นไรครับ
ขาว
อุ้ยโอ้
ได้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 บอยแทนไง
กูยังไม่ได้ว่าอะไรเลย กูต่อ
แล้วยังไงได้ตอบต่อเลย
ได้ตบต่อไงบอยแทนเลย
จะแทงอะไรจะแทงอะไรครับ
สีดำสีดำสีดำต่อเลยตั้งดำกินดำเลย
นี่โทษฐานแทงลงสองลูกเลยให้ได้เลือกสี
ใช่ เพราะว่ามันสวยไง
อืม
หนึ่ง
แทงลงสองลูกได้แทงอีกที
กินดำแล้วกินแดงต่อลูกแค่ลงนี่แทบจะชนะแล้ว อืม
กรรมการตั้งไม่ตรง
กรรมการตั้งไม่ดีอ่ะ
โอ้
ต้องตั้งใหม่ป่ะไม่ต้องนะ ตั้งใหม่อ๋อตั้งใหม่
ตั้งไม่ตรงอ่ะตั้งใกล้ๆตั้งไกลไปอ่ะ
แดงออกไปหน่อยแดงออกไปหน่อย
เออ เอาทางซ้ายเยอะเออนั่นแหละเออ
มาอยู่ใกล้ๆผมเลยเออ
follow อย่าสกู follow
เคาะเคาะเบาเบาไปแทงแรงนิดเดียวพอ เออ ก็
นิ่งหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวจบชุดนี้แล้วขอเปลี่ยนพิธีกรนะ
เอ้ยเมื่อเช้าเรามาด้วยกันนะพี่
คิดไปก่อนครับไปกิน
อันนี้รูทีนดีมาก
หิวน้ำไหมไปดื่มน้ำก่อนได้นะ อ๋อใช่ครับ อืม
โอ้โหนี่การการดีมากนะพี่ต๋องตกไม่ได้เลย
กันดีครับกันดี รูปเกมดีมากครับ
แน่นอน
อืมยิ่งจ่อยิ่งกันดีครับผม เอาหนูเสียบแล้วลูก
เล่นเดือนเดียวเหรอ กาดออกไปเริ่มเล่นเดือน
โอ้เขาได้นะครับ
นี่ นี่เพิ่งจะเริ่มเล่นได้แค่หนึ่งเดือนนะครับ
เดือนนะครับถ้าหนึ่งปีจะช้ากว่านี้ หรือว่าไงหรือว่าไง
โอ้ยอย่าแซวอย่างนี้สิครับเขาเรียกใช้ความคิดครับ
ไม่รีบเนาะไม่รีบเนาะไม่รีบไม่รีบเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ไม่รู้ว่าฝั่งไหนเชียร์ใครอ่ะแต่แถวเนี้ยเชียร์เด็กทั้งนั้นเลยเนี่ย
แทงถึงไหมไม่ถึงหยิบลูกไปแทงเลย ได้นะฮะอ๋อไม่ได้เหรออ๋อไม่ได้อ๋อกรรมการบอกไม่ได้ ผู้ตัดสินที่สองบอกไม่ได้
ไม่ฟาวไม่ฟาวคู่นี้เยาวชนทีมชาติทั้งคู่เลยนะ
เยาวชนทีม
เขาคู่เลยเขาจะเปลี่ยนแล้วแบบ
อ๋อเหรอ
เขาจะเปลี่ยนพิธีกรแล้วสอง
เยาวชนทีมชาติปีสี่เจ็ดหรือเปล่า
อุ้ยประมาณเก้า
สามเก้า
เอาลูกไหนดีลูก
เอาลูกไหนดี
เออคิดไม่ออกก็แทงเขียว
แทงไม่ถูกอะคิดคิดไม่ออกแทงทุกลูกเลย
ค่อยๆขันไม่เป็นไร
ไม่ที่น้องที่น้องเขาแทงแบบนี้เพราะกรรมการเดี๋ยวจะไปไม่ทันกลัวกรรมการไม่ทัน
กลัวกรรมการกลัวกรรมการเป็นลมใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ย ปะโถสนุกหมดโต๊ะ
เอายังไงกัน
โอ๊ยอ้าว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 ดูดิ
โอ้โห
ชวนคุยดิอะไร
กรรมการนี่เป็นเพราะกรรมการเหรอ
ฟาว เสียสี่แต้มนะไวแนน
นี่เป็นเพราะกรรมการนะเอาเล็บไปวางไว้
โอ้โห
เอาตรงไหน
วางให้นะ เอาไม่
ลูกมาไหนใกล้ดำเลยลูกเอ
เออ อย่าไปโกงนะอย่าวางโกงนะโกงไหมล่ะ
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
โกงไหม
ง่ายไหมอันนี้จะได้กินสีได้ง่าย
เหมือนกรรมการสมรู้ร่วมคิดด้วยเลยนะ
ทำตามคำสั่งคน
อ๋อโอเค
ครับ
เฮ้ย
โอ้โหแม่นมากเลยลูกนี้
น้ำตาลน้ำตาล
นี่มึงคำสั่งหรืออะไรวะ
Come on come on come on น้องดีม come on
น้ำตาลน้ำตาล
เสมอลง
ฮะเฮ้ยผมไม่เล่นการพนัน
ไม่เอา ว่าไงนะ
อะไรนะหมดโต๊ะให้ชนะเลยอ่ะ
นี่นี่เกมละห้านาทีหรือห้าสิบนาที
จนกว่าพี่จะตบได้อะ
จนกว่าพี่จะตอบได้ใช่
หนึ่ง
เอางี้ไม่หมดแพ้เลย
แล้วจะกูอยู่เนี่ยดำอยู่นู่นนะ
เออไม่หมดแพ้เลย
ดีกว่าดีกว่าดีกว่าสถานการณ์เมื่อกี้
โอเคโอเค
โอ้โอเคครับ ก็เป็นน้องดีมชนะไปแปดต่อเจ็ดแต้มนะฮะ ขอบคุณมากครับโอ้โห